ก็ผมรู้สึกว่าฮอนเป็น product ที่แบบว่าผมอยู่มาตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
อ่า
แล้วก็แบบเราได้เห็นโฆษณาฮอนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันหนึ่งเรามาอยู่ในนี้อะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเป็นสินสินค้าที่เจ๋งมากแล้วก็เป็นแบบเป็นเป็นแฟนของฮอนอยู่แล้วด้วยครับใช่
พอพอสุพอ Sugar Free Mint มัน remind อะไรกับตัวเจฟบ้างอ่ะ
ผมว่ามันมีความแบบ อ่ากินง่ายอ่ะแล้วก็แบบ อยู่ได้นานมันเหมาะกับผมที่แบบว่าออกงานบ่อยๆแล้วผมพกติดตัวไว้ง่ายมากแล้วก็ผมชอบคือมันอร่อยแค่นั้นแหละครับ
จุดเด่นมันอยู่ตรงไหนสำหรับตัวนี้เจฟสำหรับเจฟ
เออผมว่าจุดเด่นของมันคือการที่มันหอมแบบยาวนานแบบ ยี่สิบ นาที แล้วก็อ่าคือไม่ไม่เย็นเกิน
อืม
มันจะมีบางตัวอะไรเงี้ยที่มันเย็นเกินอะไรเงี้ยอันนี้พอดีมาก แล้วก็มีมิ้นท์อีกอีกอีกรสชาติหนึ่งซึ่งก็คือไม่เย็นเกินแบบกำลังดีอะไรเงี้ยผม
อืม
จริงๆเราเป็นคนชอบกินลูกอมมากนะ
ชอบมาก ชอบเคี้ยวด้วย
จริงเหรอ
แป๊บนึงเคี้ยวจริงอ่ะ
จริง
แต่ว่าอันนี้ไม่อยากอมดีกว่าแต่ผมชอบชอบเคี้ยวมัน
ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ ก็ติด
จริง
ใช่
ฟันไป
เรากินลูกอมตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอเจฟหรือยังไงจริงเหรอ
ใช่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 ครับ แต่ว่าผมก็อ่าแบบเหมือนแบบโตมากับการที่แบบอมลูกอมไปอะไรเงี้ยก่อนสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยชุ่มคอด้วยใช่
ถามจริงว่าทันผลิตภัณฑ์ packaging ไหนก็คือกระไรอยู่เดี๋ยวรู้อายุเลยนะ
เออ
ถ้าพูดถึงตอนเราทัน packaging อันไหน
เออ
เออ โอ้ผมตั้งแต่เป็นเม็ดอะ สีฟ้า
อ่
สี
สีเหลือง
า
เหลือง เล็กๆที่เป็นแพ็คในแบบถุงพลาสติกเมื่อก่อนแบบ
สี่ อ๋อก่อนที่จะมาผึ่งเป็นแผงในเซเว่น
แบบ ใช่ใช่
อ๋อก็ก็ ก็รู้
อ่า
ก็ก็สามสิบแล้ว
เดียวกันรุ่นเดียวกัน
ไม่ใช่ว่าเด็กอะไร
เออ พี่อยากรู้ว่าวันนี้เป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์หรืองาน fan meet
เอาเป็น
<laughs> ที่จัดเต็มมากอยู่บนอยู่บนเวทียาวนานมาก
ก็เป็นให้วายดี รู้สึกเหมือน festival มากเพราะว่ามีน้อง PROXIE ด้วย
อ่า
มีผมด้วยมีน้องเป็นแบบ USER ด้วย แฟนๆน้องเขาด้วยวันนี้คุณวันเสาร์ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออบอุ่นดีมันมีแบบ หลาย ๆ บูธอยู่ข้างหลังก็เออฟังเพลงน้องอยู่อะไรเงี้ย
อ่า คุณวันเสาร์มาให้กำลังใจเต็มเลยความรู้สึกเราเป็นไงบ้างเมื่อกี้มีโปรเจกต์
ครับผมก็ ก็โหน่ารักน่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นมิติใหม่ในการแบบว่า
ขึ้นจอด้วย กินเปิดเปิดตัวพรีเซนเตอร์
ใช่ ใช่ใช่การการได้เป็นพรีเซนเตอร์ผมรู้สึกว่ามันก็แบบตอบโจทย์ว่าที่ง่าย ใช่แบบเหมือนแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นการ represent brand นะแล้วการที่เราได้
อืม
represent brand ที่อยู่มายาวนานขนาดนี้เจ๋งขนาดนี้แบบว่ามีการแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดอะไรเงี้ยเออพัฒนาตลอดผมรู้สึกว่า เท่มาก
เจฟฝากหน่อยครับ Halls Sugar Free Mint
ครับผมก็ฝาก Halls Sugar Free Mint นะครับผมก็เป็น Product ที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้มากๆ มันแบบง่าย มันพกง่ายแล้วก็อร่อยด้วยสำคัญ แล้วก็ยาวนานแบบหอมยาวนานเลย ยี่สิบ นาทีครับ
อ่ะงั้นกลับไปเรื่องคอนเสิร์ตอีกสักทีเมื่อวานยังไม่ได้คุยกับเจฟ
ครับ
คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเจฟ
โอ้ดุดันมากครับผมคือแบบว่าการซ้อมคอนเสิร์ตเป็นการซ้อมคอนเสิร์ตที่หนักหน่วงแต่ว่าพอพอเล่นคอนเสิร์ตจริงๆก็รู้สึกว่าเออมันก็คุ้มค่าสิ่งที่เราทำแล้วมันเป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นในเหมือนเป็นแบบ
อืม อืม
first arena show ซึ่งมันมีสเกลที่ใหญ่ที่สุดแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นความฝันอันหนึ่งเลยที่เราอยากชี้เคยพูดไว้ด้วย แล้ววันนี้มาเป็นจริงแล้วมันก็รู้สึกว่าเกินฝัน
เสียงชื่นชมมันคุ้มกับแรงกายแรงใจที่เราทุ่มเทลงไปไหม
ก็เยอะมากนั่งอ่านอ่านไม่นอนเลยอะ
เออ
วันแบบแรกๆอะคือแบบ สองสามวันคือหลังจากคอนเสิร์ตคือนั่งดูอะแล้วว่าทุกคนแบบรู้สึกยังไงบ้าง
การเลือก guest มาแต่ละคนแต่ละคนนี่คือทุกคนเซอร์ไพรส์หมดเลยเจฟเจฟทำยังไงในการดิวคือ
ผมว่าเราในทีมเราช่วยกันคิดโชว์อะไรเงี้ยว่า
guest แต่ละคนมา
เพราะว่า guest ทุกอย่างเราไม่อยากให้มันซ้ำกันอะไรเงี้ยและอยากให้มันมีความแบบเซอร์ไพรส์ในทุกอย่างทุกโชว์อะไรเงี้ยผมก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลือกแบบอย่างเช่น น้องๆ T-Pop อย่างเงี้ยที่
อา King of T-Pop ที่เธอเลือกมา
ใช่ที่เอ่อแบบรู้สึกว่า upcoming หรือว่าพี่ย่าหรือว่าอะไรเงี้ย
เห็นว่าเห็นแขกก็คือมีต้าอู่มีวิลเลียมด้วย
ใช่จริงๆในทีมเราช่วยกัน research นะผมว่า ตอนเนี้ยแบบน้องๆที่เราไปเคยเจอมาเราเคยไปดูคลิปมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็เฮ้ยมาช่วยแบบพี่พลอย่างเงี้ยคุณวี่อย่างเงี้ยช่วยกันคิดเอ้ยแบบคิด T-Pop ว่าต้องเป็นแบบอะไรดีมาแบบเสนอมาเป็น T-Pop ว่าเฮ้ยเจ๋งแล้วเราก็เลยนั่งไปคิดว่าเอ้ยมันควรจะเป็นเวทีที่น้องๆอ่ะที่เป็น upcoming ที่เรารู้สึกว่าเรา respect อ่ะอยากให้เขาได้มาโชว์ของอะไรเงี้ย
แต่พ่นไฟกับบนเวทีลุกมากเลยนะ สำหรับโชว์กับน้องๆเนี่ย
ไฟลุกเลยครับผม
ไฟลุกไป
รู้สึกว่าโอ้แล้วเราจะไปโชว์ต่อไปยังไงเนี่ยหรือว่าเราต้องไปร้องเดี่ยวต่อ
เออ
เราจะกักไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยเออต้องกักไม่ได้
เพราะเพราะแต่ละคนก็น้ำน้ำเสียงคือ สูงหมดเลย
ใช่ใช่แล้วคนก็เจ๋งทั้งนั้น
กับกับพี่ย่านี่แบบว่า นานไหมครับเขาจะแบบตัดสินใจร่วมกับเรา
พี่ย่าแบบเร็วมากแล้วพี่ย่าแบบไม่ไม่มีการคิดไม่มีอะไรเลยคือแบบว่าแบบตอบตกลงมาเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ย่าบอกว่าเป็นครั้งแรกที่พี่ย่าได้ทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเขาอยากทำให้ดีที่สุดก็ซ้อมกันอย่างหนัก
เออ เออ ใครเป็นคน
แล้วใครเป็นคนเลือกเพลงครับส่วน
เออ เราเลือกเพลงกันเองในทีมนั่นแหละก็จริงๆก็จะมีผม
เออ เออ
พี่วี่แล้วก็พี่พลช่วยกันคิดกันสามคนใน
อืม
list เพลงแล้วก็โชว์ต่างๆเพราะฉะนั้นก็จะแบบแซมๆกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ perform บนเวทีมันคือจึ้งมากเลยนะ
เซ็กซี่เซ็กซี่ร้อนแรง
ยิ่งแบบช่วง
เออ
มากอะไรอย่างเงี้ย
จังหวะเต้นคู่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันไอไอการเต้นลีลาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยครับผมรู้สึกว่าแล้วมันต้องเอวพริ้วอ่ะ
เอ๊ะ
เออ
มันจะต้องเอวพริ้วเพราะฉะนั้นแบบการซ้อมให้มันพริ้วเนี่ยมันยากจริงแต่ด้วยด้วยความเราพริ้วอยู่แล้วด้วยเราก็เออได้ไปได้
อืม อืม
อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์
วันที่สองเออ
ก็คือวันอาทิตย์
ครับ
กับการขึ้นเวทีของ KinnPorsche
ของนี้พอ
What a series
มาได้ยังไงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออรวมรวมรวมตัวกันได้ยังไง
หลายๆคนตกใจ
เออคือ ผมว่า อยากเห็นซีนนี้มานานแล้วการที่แบบว่าแบบทุกคนกลับมาเพราะว่านี่เป็น
อืม
ครั้งแรกที่หลายๆคนออกไปเติบโตกันไปแยกย้ายกันอะไรเงี้ยแล้วกลับมาเจอกันในที่เดิมที่เราแยกย้ายกัน
อ่า
แล้วกลับมาอาจจะแบบขาดเพิร์ทที่เพิร์ทไปอยู่ ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็แบบพยายามเคลียร์คิวกันมากลับมาให้ครบอะไรเงี้ย
อ่า ติดติดต่อยากไหมเจเออดีลนานไหมก็จะได้
ดิวนานไหมคะกว่าจะได้แบบตอนนี้คือเหมือนแบบ
เพราะคิวแต่ละคนก็แน่น
โอ้โหคนละค่าย
ใช่
เออใช่
คือ
<laughs> เป็นไงฮะ
โอ้โห T-Pop ว่ายากแล้วนะสี่คน
เออ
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 สี่ค่ายเลยอ่ะ
เออ
นี่แบบสิบกว่าคน
เออ
โอ้โหแบบผมไม่ไหวอ่ะก็คือแบบทุกคนก็ช่วยกันแบบว่าอย่างเราก็โทรหาพี่ปอนเดือนข่าว
อืม อ่า
พี่ปอนก็จัดกลุ่มของเขาอ่ะให้เลย
อ่าให้อ่าแล้วที่เหลือ
ส่วนคนที่เหลือเนี่ยอย่างพี่ต๋องก็จะช่วยรวบรวม
อ่า อ่า
อะไรเงี้ยบางคนแล้วก็โทรคุยคุยอะไรเงี้ยเออก็
เขาบอกว่าแค่ค่าตัวเฟสต่างๆก็คือ
อ่าเกินละเกินนะคะ
ก็ครับขาดทุนครับผม เราเล่นเราเล่นนะ
<laughs>
คือผมว่ามันมันอยู่ใน range ที่โอเคแหละเออแล้วก็ทั้งเรื่องโชว์ทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้มันอลังการที่สุดเพราะว่าไม่รู้จะได้มากลับมาจัดเมื่อไหร่ก็อยากจะจัดที่ดีที่สุด
บางคนบอกเป็นภาพประวัติศาสตร์แล้วแต่น่าจะหาดูได้ยาก
อืม
ผมผมได้อยู่ตรงนั้นอะเสียงกรี๊ดอะมันแบบแทรกเข้ามาในไมค์แล้วหูแบบวิ้งเลย
จริงๆคือ
ใช่
โชว์ไหนที่มัน
คือคือ
challenge ที่สุดสำหรับเจฟสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้มันมัน challenge ทุกโชว์นะมัน challenge ต่างกัน
อ่า
เอ่อแต่ว่าถ้าให้พูดถึงการขึ้นสลิงครั้งแรกอะผมว่าเนี่ย challenge สำหรับผมจริงเพราะว่ามันลงมาเสร็จปุ๊บต้องมีคิวถอดสลิงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็กลับขึ้นไปอีกอ่ะ
ใช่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 มันก็แบบ
อ่า
มันก็มันก็ยาก
อืม
เหมือนเราก็สร้างมาตรฐานคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราไว้แบบ
ไปสูงมาก
สูงเหมือนกัน
บาร์บาร์สูงมากหลายคนบอก
ครับผม ก็ต้องไปต่อ
อ่าก็ไปต่อ
ได้
แล้ว
ว่า
จริง
ครั้งหน้าจะ
ครั้งหน้าจะยัง
ปีหน้าพวกผม
กี่ร้อยคน
ไงคะ
ก็เดินบนกำแพงอิมแพคแล้วล่ะ
อ่า
โอ้โห
ไม่
เออ
พอ พอมันเป็น Impact แล้วอะ challenge ต่อไปของเราอยากที่จะจัด
เป็นราชมังคลาแต่แถวตอนลึกครับ
อ้าว
จะเป็นแถวตอนลึก
แล้วรอ
แต่ตอนลึก
ทุกคนจะเห็นชัดพร้อมกันหมดครับผม
เอา
เออ
แต่ผมเหลือที่ว่างไว้
อันนี้คือคือกำหนด คือกำหนด
ตอนลึก
ใช่ใช่
กำหนดสเกลไว้เองเลยว่าขอเป็นตอนลึกเนาะ
เออ
ใช่ใช่เป็นตอนลึกใช่ครับ
มีไหมคะเพราะว่าเหมือนว่าตอนแรกเราฝันว่าโอเคเราอยากขึ้น
ได้
อิมแพคนะ
อ่าพอที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วเราได้แล้ว
เออไอแพ็กแล้วเออสำเร็จจนได้
ก็ต้องลองดูผมไม่รู้เหมือนกันว่าว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ว่าก็อยากจะจัดให้มันแบบค่อยๆแหละถ้าถ้าสมมุติว่าเอ่อเรารู้สึกว่าตอนนี้มันเหมาะในเวลานี้ก็คงจะจัดใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เราดูว่าเป็นยังไง
อืม
แต่ก็ไม่น่าไกลเกินเอื้อมเปล่าราชมังกับเจฟมันก็น่าจะได้อยู่
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า
อ่
เอ
นี่จะมา
า
อ
แถวตอนลึกใช่ไหม
เป็นไปได้ มันเป็นไปได้นะจริงๆ
เออ
เราต้องฝันให้ไกลไว้ก่อน
ครับผมก็ก็หวังว่า เอ่อจะเป็นไปได้
หลังจากโปรเจกต์ใหญ่ๆต่อไป
คุณคุณแบมแบม
คุณแบมแบมก็
คุณแบมแบมเออมาช่วยดูโชว์จนได้มาจนได้เป็นไงฮะหลังจากนั้นเตะกัน
สองรอบใช่เออ ก็ แบมคือคุยกับพี่พี่ผมจะไปผมแต่แบมคอนเสิร์ตแบมอะวันที่สองกับสามนะของพี่อะวันที่สามสี่แต่ผมจะไปอะพี่แต่ผมเดี๋ยวผมเสร็จผมคอนผมไปเลยครับพี่แล้วก็มาจริงอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าเออน้องก็แบบรักษาสัญญากับเรา
อ่า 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 เอ
บอกจะมาก็มาจริงอะไรเงี้ยแล้วก็น้องก็แบบไม่เหนื่อยหรอผมถามจริงมันเล่นคอนเสิร์ตสองสามวันเสร็จถ้าเป็นเราเรารู้สึกว่าเราต้องพักแล้วอะไรเงี้ยแต่แบมก็ยังแบบอุตส่าห์มาอะไร
อ เออ เออ เออ
คอนเสิร์ตจบแล้วเตรียม world tour ไหมครับ
ก็เตรียมเตรียมมีอเมริกาใต้มีเอเชียทัวร์ครับผม ในบางประเทศที่เราไม่เคยไปด้วย
แล้ว production มันต้องจึ้งเท่าที่ไปกว่า
ก็ผมหอบเอ่อบางอย่างไป
เอาไปเลยเหรอ ยกไปเลยเหรอยกยกโชว์ไปทั้งหมดเลยเห
บางอย่างบางอย่าง
ไป
รอ
กี่กระเป๋า
หอบทีมไป
อ่า
ไม่รู้ก็เป็นการย่อสเกล
เอาทีมหุยไปด้วยเหรอ
เพื่อมันงานใช่ใช่ไปด้วยกันครับใช่ใช่ใช่
จริงเหรออ๋อ
เพราะหลายคนบอกว่าคอนเสิร์ตใหญ่ที่ไทยขนาดนี้แล้วที่ต่างประเทศคือมันจะแบบเบาได้หรอ
ก็ไม่อยากให้มันเบา อยากให้มันก็มี
อืม
dynamic ของมันแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าก็จะเอาแขกรับเชิญจากประเทศไทยไปด้วย
เพราะว่า
เออยังไง
ใช่ก็คือจะเป็นกินพอดไปตั้ง
ว้า
ทุลี ค่าตั๋วเครื่องบินหมดแล้ว
เออ
ครับผม
อ่ะเรื่องเมื่อวานหน่อยดีกว่า
ถาม ถามเรื่องรางวัลนิดนึงเออ
ครับ
moment ไวรัลเหมือนกันนะคะเป็นหมอ
เป็น อืม
แหม
เออ
เออ
ยังไงนะคะเป็นหมูยังไง
สาวผมด้วย
อะไรอะไร
นะคะเมื่อวาน
ก็เป็นหมวกก็ต้องเก็บผมใช่
มันเป็น
อ่า
ไหม
อันนั้นเราคิดสดๆเลยไหมคะหรือว่ายังไง
หรือยังไง
คือคือเขาเขาบอกเฮ้ยแบบว่าอิงฟ้าแบบไม่ได้มาถ้าสมมติว่าอิงฟ้าได้รางวัลอ่ะ
อ่า
ไอ้มันทำยังไงอ่
ช่วยไปรับแทนหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็รอลุ้นอยู่ว่าเอ้ยอิงฟ้าได้ไหมอะไรเอ้ยอิงฟ้าได้
า
อ่า
เออ
ตายแล้วเราเราก็เป็นร่างทรงซะด้วย
เอา character เข้ามาเลย
เราก็เลย
อินเลย
เลยก็เป็นหมอแป๊บหนึ่งแล้วกัน
เอ อแล้วจะเรา
react อีกหนึ่งรอบได้ไหมครับวันนี้ react อีกหนึ่งรอบได้ไหม
ฮะ เรียกยังไง
เป็นหมู
อ๋อสางผมนะครับสางจนหัวผมจะมาผมบ้านแล้วนะ
เออ
แล้วเป็นไงคะเจ้าตัวเขาได้
พี่
เห็นไหมคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วแล้วก็แบบขอบคุณที่แบบเพราะว่าครั้งที่แล้วผมอ่ะไม่ได้ไปงานรับรางวัลเพลง
อ่า
อ่าอิงฟ้าก็เลยไปรับแทนผม ใช่วันนี้ก็กลับกัน
อ่าสลับกัน
วันนี้ก็ผมไปทำหน้าที่แทนเพื่อนบ้างเพราะว่าเพื่อนไปคานใช่
เออ
ใช่
ถามถึงรางวัลหน่อยที่ได้ได้มาทั้งหมดเนี่ยเจฟจำได้ไหมว่ามีทั้งหมดกี่รางวัลเลย
เออ
ตอนนี้ประมาณ
สี่ร้อยกว่า
เออ
ถึงพันนะ
ประมาณสิบสิบห้าสิบหกผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อุ้ยไม่เกินหรอกเฉพาะปี
เออมันต้อง
หรือสิบสามหรือสิบห้าจำ
นี้ก็หลายรางวัลแล้วนะ
เออแต่สำหรับปี
ไม่ได้
น่าจะเกินนะ
นี้ก็เป็นสิบแล้วนะดูดูแล้วอะ
เออ แค่ครึ่งปีเองนะ
งานหนึ่งไม่กี่ต่ำ
เออ
ปีเธอก็สิบกว่าแล้ว
อันหนึ่ง
และ
เออ
นะ
สองปีที่ผ่านมาเธอก็รับรางวัลมาตลอดนะ
ไม่ครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าตอนผมรับไปตอนเดือนไหนอ่ะ
อ่
อ่
ผมก็เล
า
า
ยจะมึนๆนิดนึง
สุดท้ายที่บ้านกำลังสร้างบ้านใช่ไหมต้องต้องสร้างทำห้องสำหรับเก็บรางวัลเลย
สิบกว่า
โอ้
ไหม
ก็มีเรามีตู้ไว้เก็บอะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่ามันเป็น
เออ
trophy สำหรับผมแล้วก็แฟนคลับที่เป็นการเหมือนแบบหมุดหมายของการเดินทางระหว่างเรากับแฟนคลับว่าเฮ้ยเราทำสิ่งนี้ได้นะเราทำด้วยกันไม่ได้แบบเจฟซาเตอร์ทำได้ด้วยตัวคนเดียวไม่มี
อืม อ่า
มันคือการที่ทำด้วยกันเราก็เลยแบบอ่ะเก็บไว้พวกเขาดูเหมือนเรารับฝากรางวัลไว้ของพวกเขาอะไรเงี้ย
อ่า แล้วทำไมคิดว่าเป็นรายการรับฝากไว้จากร่วมกับแฟน
เพราะว่าผมว่ามันไม่ใช่ผมคนเดียวมันมีทีมงานมันมีหลายคนมัน ไม่ไม่ไม่มีใคร achieve ความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวมันคือการแรง support จากแฟนคลับมันคือการอะไรเงี้ยเออคนวันเสาร์ทุกคนคนฟังคนที่ดูหนังอะไรเงี้ยมันมันหมดเลยอ่ะ
อืม หลายคนสงสัยเออ
เพราะว่า เอ่อถ้าเราคิดว่าเราเป็นเจ้าของรางวัลเดียวคนเดียวอ่ะมัน ผมว่ามันดูจองหองเกินไปเออ
เออ
ดูแบบนี่ไม่ใช่ของเราเออ
มีมีอยากได้รางวัลไหนที่แบบในใจแบบอยากได้มันมากที่สุดเลย
เออที่อยากได้
นั่นคือจุดเป้าหมายสูงสุดของเรามีไหม
ผมว่ารางวัลไม่ใช่สิ่งที่ผมแบบรู้สึกว่าเป็นความฝันอะไรเงี้ยความฝันของผมคืออยากทำงานที่ดีที่ทำให้คนรู้สึกแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันดีจริงแล้วเรื่องรางวัลเป็นเรื่องหลัก
อืม อืม
ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่งานมันดีจริงมันจะพารางวัลมาเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้น
อืม
คือต้องตั้งเป้าหมายให้ถูกว่าไม่ใช่รางวัลแต่ว่าคืองานที่ทำมากกว่า
อืม
แต่หาได้ยากนะว่าคนหนึ่งที่จะได้รับรางวัลทั้งที่เป็น
ทั้ง
นัก
เพลง
แล้ว
แสดง
แล้วก็
ก็เป็นนักแสดงด้วยอะไรเงี้ย
การแสดงด้วย
ครับผมก็เป็นสองคนครับเป็นเจฟซาเตอร์กับวรกมลซาเตอร์
อ่า
เออ
อ๋อคือพอเวลาที่เขาประกาศชื่อเราต้องบอกเขาว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับวรกมลครับ
ไม่ใช่ เออ
ใช่เราเล่นเราเล่นก็จริงๆก็ ก็ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองได้หรอกโทษทีโทษทีขอตอบตรงนี้นิดนึงนิดนึงนิด
ไม่ทันแล้วไม่ทัน เออเออเออ
นิดเดียวไม่นานไม่นาน
เอาเอาให้น้องบอสถามหน่อยอ่ะ
เอาเลยตอบก่อนตอบก่อน
เออ
อ่ะก็เลยบอกว่าแบบรางวัลนักแสดงนำชายก็เป็นรางวัลหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราเกลียดการแสดงก่อนเราเล่น เอ็ม วี เพลงตัวเองอ่ะเราให้คนอื่นไปเล่นอ่ะเพราะเราไม่ชอบหน้าตัวเอง เออแล้วก็วันหนึ่งเราได้มาแสดงแล้วก็รวมใน nominate แบบหลายๆคนอย่างเงี้ย มันก็โอ้แต่ละคนคือผมได้ดูวัยหนุ่มผมได้ดูหลานมากไงแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนเจ๋งกันขนาดนี้อะไรเงี้ยเราแค่อยู่ในเนี้ยก็ดีแล้วแล้วแล้ววันที่เราได้รางวัลรู้สึกว่าโอ้โห มันเกินฝันเกินฝัน อ่ะพี่ครับ
เกิดน้องบอสแก
น้องบอสน้องบอสก่อนเออ
อย่างปีนี้เองก็ยังมีแบบมีหลายรางวัลที่รอลุ้นรับเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างคะอย่างส่วนของเราเองรอลุ้น
หมายถึงรางวัลที่รอลุ้นในอันหน้าหน้า
ต่างๆที่รอลุ้นหลังจากนี้
หลายคนอาจจะแซวว่าเจฟจะเจฟจะเดินสายหยุดรับรางวัลเมื่อไหร่
เพราะว่าเนี่ย
ผมก็ไปเรื่อยๆหมายถึงว่าแบบคือถ้าเขาแบบอยากให้เราไปถ้าเราคิดว่าเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ที่ว่ารางวัลจะอะไรแล้วแต่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็
เออ อ่า
คือได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีใครที่จะต้องรับรางวัลไปตลอดชีวิตคืออย่างที่บอกคือรางวัลคือผลพลอยได้ได้ก็ได้ได้ก็ดีได้ก็ขอบคุณมากอะไรเงี้ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่า
มันโฟกัสที่เรื่องผลงานดีกว่า
แต่คนเขาก็คิดไปแล้วไงว่าถ้าคุณเวทีไหนที่มีคุณเข้าชิงคนอื่น
ก็
อ่าคุณก็คว้าไปหมดคุณก็ต้องลงที่คุณแน่มุงต้องลงคุณอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่หรอกครับผม
จริงเหรอ
คือนางนพมาศผมยังไม่ได้เลย
นางนพมาศยังไม่ได้เลย
ปีนี้เดี๋ยวปีนี้ลองนี้ส่ง
ปีนี้ปีนี้ปีนี้เอาไหม
อ๋อ
ลองเข้าชิงเลยส่งเข้าชิง
ลองลองลองลงสักครั้งไหม
อ๋อแล้วเป็นเป็นไปในร่างหมูด้วย เออ
อย่างอาทิตย์นี้แมตตาลาตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นนะครับผมก็เห็นแบบคนที่แบบว่า nominate แต่ละคนก็น่าจะ เจ๋งๆเหมือนกัน
อย่างในเอ็นอวอร์ดเอง
อ๋อคุณมาจากนายเอ็น
รอเออเอามาเลยรอรอรอเดี๋ยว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 
อ๋อ
ปีนี้เข้าถึงห้าสาขาซึ่งเป็นสูงที่สุดไม่เคย
เออ
เออ
ข้อมูลเป๊ะมาก
อะไรครับ
เข้าถึงห้าสาขาเป็นคนแรกตั้งแต่จัดงานมาไม่เคยมีใครเข้าเยอะขนาดนี้มาก่อน
เออ คนแรก
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอบคำถามตอบคำถามจากน้องบอสจากนายเอนเตอร์เทน
มันก็อย่างนี้
แล้ว เออต้องอย่างนี้
ก็ก็ก็ขอบคุณขอบคุณที่ให้เกียรติเราได้ nominate จริงอย่างที่บอกคือแค่มีชื่อเข้าชิงก็ดีใจแล้วได้หรือไม่ได้ก็ก็แล้วแต่มันไม่ใช่หน้าที่เราที่จะต้องไปแบบ รู้สึกว่าเราอยากได้หรือไม่อยากได้อะไรเงี้ยอย่างที่บอกคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลงานเราออกไปแล้วมีคนได้เห็นได้ยอมรับอะไรเงี้ยเราจนได้มีชื่อเข้าชิงผมก็ดีใจแล้วแค่นี้ก็พอแล้วครับ
แต่ถ้าคุณได้ห้ารางวัลจากนายเอ็มมันจะนี่เลยนะ
มันจะสร้างประวัติศาสตร์มากเลย
เออมันสร้างประวัติศาสตร์นะ
ต้องถามน้องบอสก่อนว่าเป็นยังไงนะ
คนไทยคนแรกนะ
ได้ไหม
ตอนตอน
ไม่ไม่ไม่หรอกครับไม่หรอกครับผมว่าให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติดีกว่า
แต่ตอนนี้เธอก็เป็นดาราไทยคนแรกแล้วนะที่มีรางวัลเยอะที่สุด
เออ
ที่รับรางวัลเยอะที่สุด
ไม่หรอกก็ก็ขอบคุณดีกว่าขอบคุณดีกว่าผมไม่รู้สอบไงเดี๋ยวไม่ไม่อยากจะดูแบบว่าดูอวดอะไรเงี้ยเออ
เออนั่นแหละ
ใช่แต่ว่าคือ
เออ ความน่ารักของเธอ
ขอบคุณนั่นแหละขอบคุณนั่นแหละมีแต่คำว่าขอบคุณเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันมาจากแฟนคลับมันมาจากผลงานที่เรามีแรงสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย
อยากอยากให้ถ่ายรูปรางวัลให้ดู
ได้เดี๋ยวสิ้นปีถ่ายให้ดูครับผม
เออใช่เออขอสักทีขอสักรูป
ได้เดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อไปถ่ายด้วยตัวเอง
ได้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 นะ
แป๊บนึงนะ พี่ต้าพูด
ได้ได้ไปบ้านเจฟแล้ว
โดยเฉพาะน้องบอสจากไทย
โอเคพูดนะพูดนะ
อ่า อ่าต้องมาแล้วต้องมาแล้วโอเคค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณครับเจฟเออขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคแล้วนะ
โอเค
อ่าโอเค
สกู๊ปหนึ่ง